สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับ มื้อนี้ครับ วันที่ 5 พฤษภาคม 2567 ครับ มื้อนี้ครับ ผมจะมีแนวทางมาฝากต้อน FC ทางช่องครับ เป็นเลขผมเองนะครับ หลัก 10 ล่างครับ แล้วก็หลักหน่วยล่างครับผมเนาะ ฟันธงล่างอย่างเดียว ให้ FC ทางช่องก่อนครับผมเนาะ ถ้าชอบฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์ครับผม หลัก 10 ล่างงวดที่แล้วผมให้ไป 915 ครับ มาที่ 1 ครับ มาที่ 1 ครับ 915 มาที่ 1 ครับ เลขออกล่าง 17 ครับ เลขออกล่าง 17 ครับ แต่ว่าผมจับคู่ให้บ่เข้าครับผมเนาะ ผมจับคู่ให้ไม่เข้าครับ ส่วนชุดบนครับ ส่วนชุดบนครับ หลัก 10 บนครับ 901 ครับ มาที่ 1 ครับ มาที่ 1 หลัก 10 บน หลัก 10 ล่างก็ถือว่ายังแม่นอยู่ครับผม แต่ว่าหลักหน่วยบ่เข้าครับผมเนาะ นี่ครับ หลักหน่วยบนครับ 345 ครับ ให้ 15 เลขออก 16 ครับ นี่ครับ ล่างผมฟันธงให้โค้งสุดท้ายให้ FC ทางช่องครับ ล่างวิ่ง 1 ครับผมเนาะ 15 11 ครับ เลขออก 17 ครับ บนวิ่ง 9 ครับผมเนาะ แต่ว่าชุดเต็มครับผมเนาะ ชุดเต็มหลัก 10 บนเข้าที่ 1 ครับผม แล้วก็หลัก 10 ล่างครับ เข้าที่ 1 ครับ หลัก 10 ล่างยังเดินต่อครับผมเนาะ หลัก 10 บนยังเดินต่อครับผมนี่ครับ แต่ว่าหลักหน่วยบนหลักหน่วยล่างบ่เข้าครับผม บ่เป็นหยังครับผมเนาะ ก็ให้เป็นแนวทาง FC ทางช่องครับผม FC ทางช่องขอมาเยอะครับผมเนาะ มื้อนี้ครับผม ผมจะฟันธงที่ล่างอย่างเดียวครับ หลัก 10 ล่าง หลักหน่วยล่าง แล้วก็ฟันธงล่างอย่างเดียวให้ FC ทางช่องไปก่อนนะครับ เสียดายมากครับผมเนาะ งวดที่แล้วเนี่ยผมอัด 15 ไปครับผม อัด 15 ไปเยอะมาก เลขออก 17 ครับ นี่ครับ อัด 15 ไปเยอะมากครับ แต่ว่าเลขออก 17 ครับผม แล้วมาดูหลัก 10 ล่างบ้างครับผมเนาะ งวดที่แล้วครับ มีเจ้าไหนเข้าบ้างครับ หลัก 10 ล่างครับ งวดที่แล้วแม่กทมครับ 579 ครับ มาหลักหน่วยครับ 7 ครับ แม่สระบุรีไม่เข้านะครับ ของผมเองครับ 915 ครับ มาที่ 1 ครับ FC มอมแมมครับ 715 ครับผม มาทั้ง 2 ตัวครับ 17 ครับ หนูน้ำทิพย์ไม่เข้าครับผม แม่สารคามครับ ไม่เข้าครับ นี่ครับ ก็มีของแม่กทม เข้าหลักหน่วยครับ ของผมเข้าหลัก 10 แล้วก็ของ FC มอมแมมครับ มาทั้งหลัก 10 หลักหน่วยครับผมเนาะ นี่ครับ วันนี้วันที่ 5 ครับ ผมจะมาวางแนวทางของผมเองให้ FC ทางช่องครับผม หลัก 10 ล่าง หลักหน่วยล่าง แล้วก็ล่างอย่างเดียวครับ คัดให้เน้นๆ FC ทางช่องนำไปพิจารณาเบิ่งครับผมเนาะ ทำมากกะตาม บ่มากกะผ่านได้ครับผม ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางครับ ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางนะครับ <coughs> ย้ำกับ FC ทางช่องครับผมเนาะ ตอนนี้นะมีกลุ่มปลอมของผมระบาดเยอะมากครับผม กลุ่มปลอมนะครับของผมนะครับ อย่าไปหลงเชื่อนะครับผม อย่าไปหลงเชื่อเด้อครับผม FC ทางช่อง แล้วก็กลุ่มปลอม เฟซปลอม อะไรปลอมทุกอย่างครับผมเนาะ เพจปลอมทุกอย่างของผมครับ ให้ FC ทางช่อง ถ้าเป็นแฟนคลับผมจริงครับ จะรู้ว่าผมไม่มีเพจช่องทางอื่นนะครับ แล้วก็ไม่มีเฟซที่จะทักไปหาคนนู้นคนนี้นะครับผม อย่าไปหลงเชื่อนะครับผมเนาะ อย่าไปหลงเชื่อเด้อครับผม มิจฉาชีพเยอะมากครับผมตอนนี้ครับ ผมมีแค่ YouTube ช่องทางเดียวเท่านั้นนะครับ อย่าไปหลงเชื่อนะครับ <coughs> มาครับผม มาครับ จะเขียนให้ FC ทางช่องครับผมเนาะ พหัสครับ ล่างอย่างเดียวครับ ล่างอย่างเดียว ไม่เกี่ยวกับบนนะครับ ล่างอย่างเดียว ล่างอย่างเดียวครับ หลัก 10 ล่างครับ หลัก 10 ล่าง 10 ล่างครับ หน่วยล่างครับ หลัก 10 ล่าง หลักหน่วยล่างครับ หลัก 10 ล่างงวดนี้ผมได้ที่ 1 3 7 นะครับ หลัก 10 ล่างงวดนี้ผมได้ที่ 137 นะครับ 137 ครับ ส่วนหลักหน่วยล่างครับ หลักหน่วยล่างครับ ได้ที่ 0 4 6 ครับ <coughs> หลัก 10 ล่างครับ 137 ครับ หลักหน่วยล่างครับ 046 ครับ นี่ครับผม หรือว่าจะมา 16 อีกครับผมเนาะ ถ้าจับคู่กันครับจะได้ที่ 10 14 16 ครับ 30 34 36 ครับ 70 74 76 ครับ นี่ครับผม แต่ว่าผมจะฟันธงให้แค่ 2 คู่ครับผมเนาะจะฟันธงให้แค่ 2 คู่ครับ แต่ว่าผมจะเขียนชุดเต็มให้ก่อนครับผมเนาะ เขียนชุดเต็ม 9 คู่ตรงๆให้ก่อนนะครับ แล้วก็จะวงกลมให้ 2 คู่ครับ ได้ที่ 10 14 ครับ แล้วก็ 16 ครับ 30 ครับ 34 ครับ 36 ครับ แล้วก็ต่อมาครับหลัก 7 ครับ 70 ครับ 74 ครับ 76 ครับ นี่ครับ จะได้ 9 คู่ตรงๆนะครับผม 10 14 16 ครับ 30 34 36 ครับ 70 74 76 ครับ จะวงกลมให้แค่ 2 คู่ครับผมเนาะ จะวงกลมให้แค่ 2 คู่ครับ ให้ที่ 30 ครับ 70 ครับ เน้นที่ 30 แล้วก็ 70 ครับ เน้นหลัก 10 ล่างครับ เน้นหลัก 10 ล่างก็คือ 3 แล้วก็ 7 นะครับ หลัก 10 ล่างครับ เน้น 3 กับ 7 นะครับ หลักหน่วยก็ตามนี้ครับผมเนาะนี่ครับผม ถ้าใครชอบก็จัดได้ครับผมเนาะมีแค่9คู่เองครับผม 9 คู่ล่างตรงๆครับ 9 คู่ล่างตรงๆครับ นี่ครับผม เดี๋ยวลืมลงวันที่ให้ FC ทางช่องครับ ลงวันที่ 16/5/67 ครับ นี่ครับผม หลัก 10 ล่างยังเดินต่อครับงวดที่แล้ว 915 ครับ แล้วก็หลัก 10 บนครับผมเนาะก็ยังเดินครับผม 901 ครับ มาที่ 1 ครับ ให้ FC ทางช่องแคปหน้าจอครับผมเนาะ พหัสครับของผมเองครับ ล่างอย่างเดียวครับ ล่างอย่างเดียว หลัก 10 ล่างครับ 137 เด่นที่ 3 กับ 7 นะครับ หลักหน่วยล่างครับ 046 ครับ เด่นที่ 0 ครับผมเนาะเพราะว่าผมจับคู่ให้ 2 คู่ครับผม หลักหน่วยล่าง 046 ครับ ถ้าจับคู่กันจะได้ 9 คู่ตรงๆนะครับ 10 14 16 30 34 36 ครับ 70 74 76 ครับ เน้นที่ 3070 นะครับ แคปหน้าจอครับผม นี่ครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปครับ คลิปต่อไป จะเป็นของแม่กทมครับผมเนาะของแม่กทมครับงวดที่แล้วแม่ให้มาครับ เดี๋ยวดูก่อนแป๊บหนึ่ง ของแม่กทมครับ นี่ครับผม 579 ครับ งวดที่แล้วครับ 20 งวดไม่เคยพลาดนะครับ เอาเป็นว่าของแม่กทม เลขติดล่างจะดีกว่าครับผมเนาะหลักสิบล่างแม่ก็ถือว่า เข่าดีอยู่ครับผม มาหลักหน่วย งวดที่แล้วก็มาหลักหน่วยนะครับ 913 ครับ งวดนี้ก็มาหลักหน่วยนะครับ 579 ครับผมเนาะนี่ครับ มาหลักหน่วย 1 งวด 2 งวด 3 งวด 4 งวด 5 งวด 6 งวด มาหลักหน่วยครับ 6 งวดครับผมเนาะของแม่กทมครับ 20 งวดครับนี่ครับเข้ามาแล้ว 20 งวดครับ มาหลักหน่วย 6 งวดครับผมเนาะ นี่ครับมาหลักหน่วย 6 งวดครับ งวดนี้งวดที่ 21 นะครับของแม่กทมครับผมเนาะ คลิปต่อไปเด้อครับผมเนาะคลิปต่อไปครับ เดี๋ยวผมลงของแม่กทมให้ FC ทางช่องครับผมเนาะถ้าชอบฝากกดติดตามครับผมกดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะคลิปนี้การสวัสดีครับ